จราจรตอนนี้7โมง 7โมงเช้า ไอ้มีเหตุผลหนุ่มลำปางนะเฮ้ย วันนี้ไปไหนครับจ่าฟิลไปไหนกัน
ตอนนี้เราจะไป TOB มุนดี้ครับ ระยะทางประมาณ 180 กิโลครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
1 วันครับทางประมาณ พะเยาลำปาง
นี่พะเยาลำปางครับ ทางบรรยากาศ เวสต์แอฟริกา อีก27 กิโล จัมโบ้ นี่คือ
เมืองน่าอยู่
เป็นเมืองน่าอยู่เลยครับ จัมโบ้
ตัวเมืองเลยซีวิไลเลย
สะอาดมากครับสะอาด
ระบบดีระบบดี ระบบดีมีน้ำขาย
ขยะไม่ค่อยมีเขาเก็บทุกวัน ดีมากครับ
มีไงเขา
ตรงนี้
ไง
สะอาดสะอาดมาก
มีบอก
ตอนนี้ครับมาแล้ว7 8 9 10 11 12จะ5ชั่วโมงแล้วครับ5ชั่วโมง ประมาณ70กิโล พอหมอ เปิดนะก่อน เปิดเลยเปิดเลยครับ Thank you.
จากไทเกอร์5ครับมีรถกระบะสวนทางเข้ามา
จากท้ายขบวนมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันแซงซ้าย
อีเล็ก
ฝนตกที่เวสต์แอฟริกา สงสัยจะน้ำท่วมแล้วที่แคมป์ตอนนี้ โรงเรียนเอาดอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ว2ว8ครับไทเกอร์8รถห้องเย็นถ้าผ่านหลุมน้ำแล้วให้แจ้งด้วย
โอ้โห ได้นะครับโอ้โห ประมาณเปียงแอลครับ
ผมหลอกอ่ะ
วอเตอร์ซี่ สวัสดีครับ ธุรกิจมืด
โอ้ครับเขียงเนื้อครับ
นะครับจะถึงแล้วอีก30กิโลเมตร อีก30กิโลเมตร evening
โอ้
อุ้ยคุยตากระต่ายก็มี ตลาดนัด น่ามาเที่ยวครับน่ามาเที่ยว
แกอยู่ไหน ว่าผมจะได้
ร้านกาแฟร้านกาแฟ ไม่มีครับ
ต้นตำรับของกระเจี๊ยบ
ครับตลาดเมืองอามาดี
ตลาดใหญ่
เป็นตลาดใหญ่
เยอะ
ในเมืองที่อยู่นอกเมืองครับ
ลาบขยะครับ
ตลาดที่
มีลาบ
ก่อนถึงเมืองมุนรี ที่เราจะไปกันตอนนี้ผ่านตลาด
โอ้มีโรงพยาบาลด้วย โฮสพิทอล
กรีนล็อต มีโรงแรมด้วย แน่
ร้านตำ
มาเที่ยวได้มาเที่ยวได้
ข้าวละแกงข้าวละแกงนี่ร้านข้าวละแกง
นี่ฟู้ดข้าวแกงครับ นี่ข้าวแกงป้าติ๋มกุ้งเตเดียวพอไหม
ข้าวแกงปลาติ อิ่มไหมลูกมอเตอร์ไซค์สวนเข้ามาทางซ้ายมือนะครับ
โอ้ตอนนี้มาถึงในเมืองมุนรีครับ ในเมืองมุนรีแล้ว บรรยากาศ ร้านค้า ในตลาด แต่ไปกลางคืนครับมองไม่เห็น กลางคืนครับยังมองไม่เห็นเดี๋ยวมีโอกาสจะ
โอ้ยจะผัดนี่
เก็บภาพ
กันนี่
มาให้ชมครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยว เดินทางเข้า แคมป์ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ TOB Temporary Operation Base ฐานปฏิบัติการมุนดี้ กับพี่จ่าสู้ปฏิบัติการมืดแล้วครับวันนี้ ขออนุญาต เก็บของ
ตาม
อาบน้ำก่อนหาที่หลับที่นอนก่อนครับ
ตามสูตรไปเลยจ้าจ๋า
ใน
โอ้มันบูดอ่ะ
14 ชั่วโมง กับการขับรถ
เฮ้ยหาในฟางอย่างนี้อะ
พัก 15 นาที บรรยากาศสภากาแฟยามเช้า พระอาทิตย์ขึ้น สวย